เคยได้ยินกันไหมว่าถ้าเราพับนกครบ หนึ่งพัน ตัวเราจะขอพรอะไรก็ได้แล้วพรนั้นก็จะเป็นจริงโอปอเคยได้ยินเรื่องนี้มาจากหมามาและทั้งหมดนี้ก็เป็นนกที่หมามาพับแล้วก็มีดาวด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าในนี้มีทั้งหมดกี่ตัวแต่ว่าน่าจะครบ หนึ่งพัน ตัวแน่นอนเพราะว่าหมามาพับไว้หลายโหลมากแล้วก็ไม่รู้ว่าหมามาพับครบ หนึ่งพัน ตัวแล้วได้ขอพรไหมเราจะมาลองนับกันว่าในขวดโหลนี้มีทั้งหมดกี่ตัว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เรานับมาถึงตัวที่หนึ่งร้อยแล้วยังเหลืออีกแบบเยอะมาก หรือว่าในนี้มันจะ หนึ่งพัน พอดี
เก้าเจ็ด สามร้อยเก้าแปด สามร้อยเก้าเก้า สี่ร้อย
แล้วก็มีอีกหนึ่งร้อยที่โอปอนเอาไว้ก่อนหน้านี้
ในนี้จะเป็นห้าร้อยแล้วก็เพชรนับไว้อีกเป็นหกร้อย
เจ็ดร้อย สรุปแล้วในโหลนี้มีทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบเก้า ตัวบวกกับหัวใจอีก สิบหก ดวง เดี๋ยวโอปอจะไปถามหมามาว่าสรุปหมามาพับครบ หนึ่งพัน ตัวไหมแล้วหมามาขอพรอะไร